สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกๆคน พบกับแซมรถหมดสัญญาเช่ากันอีกแล้วนะ วันนี้แซมจะมาแนะนำ4ประตูตัวเตี้ยรุ่นยอดฮิตรุ่นยอดนิยมนะครับ เป็น 2.4e เกียร์ธรรมดานะครับ ปี 2018 คันนี้เลขไมล์ 72,000 เท่านั้นนะครับ 72,000 เท่านั้นนะ ลูกค้าสามารถเข้าเช็คระยะครั้งต่อไปอยู่ที่ 77,000 นะครับ ผมมีป้ายแท็กจากทางโตโยต้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแซมพาไปดูภายในด้านในกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม คันนี้รถสวยมากครับ ปิ๊งเลยนะ แซมรับประกันเลยนะกทนี้เลย 4458 ราคา 379,000 บาทคันนี้นะ มาดูด้านหน้าก่อน เป็นหน้า revo นะครับ ตัว Minor Change นะ นี่ สวยมากดูนะ นี่เครื่องยนต์นี่นิ่งมากนะครับผม อันนี้คือยังไม่มีการปรับสภาพนะครับ เดิมๆอยู่เลยนะ ยังปิ๊งขนาดนี้เลยนะครับอ่ะลองดูเนี่ยดูห้องเครื่องเป็นไง เสียงเครื่องนี่นิ่งมากเลยนะครับเนี่ยอ่ะน็อตฝากระโปรงหน้าเห็นไหมสวยมากนะ ตัว L ชัดเจนนะเนี่ยตัว L เนี่ยตัว L นะ นี่ดูซอกแก้มด้านในนะ สวยอยู่เลยนะนี่ดูสติกเกอร์มอกแผ่นเพจสวยงามเห็นไหมครับ หมุดที่หมุดตอกหรือว่าหมุดยืดซ้ายขวาไม่มีรอยย้ำนะเดิมๆดูแก้มเนี่ยแก้มสวยมากเนี่ยคอไปเสียงนี่ใสๆเลยเนี่ยไม่มีเสียงหนาๆของแลกเกอร์เลยนะเนี่ยดูคานสวยมากเนี่ยดูเนี่ยเม็ดอาร์คข้างในยังอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสวยเลยเนี่ยน็อตไฟหน้าดำสนิทไม่ล้มนะ หัวน็อตไม่ล้มพุกยึดเนี่ยตัว L ชัดเจนเนี่ยน็อตไม่ล้มเลย ดู mark จากโรงงานเห็นไหม mark ยังอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยดูน็อตตัวยึดกับตัวแผงหม้อน้ำเห็นไหมหัวน็อตไม่ล้มเลยเนี่ยพุกยึดต่างๆ สติกเกอร์โตโยต้าครบพุกยึดครบเลย ตัว R เนี่ยชัดเจนนะลองดูคานล่างก่อนเห็นไหมไม่มีสนิมนะ คานล่างไม่มีสนิมเลยตรงแนวเลยเนี่ย mark จากโรงงานอยู่เนี่ย mark ต่างๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสวยงามเลยนี่ดำสนิทเลยนะครับน็อตไฟหน้าเนี่ยคานเคินสวยมากนะลองดูน็อตสวยไหมฮะสวยงามเลยเห็นไหมเนี่ยต่างๆเนี่ยดูคานฝั่งเนี้ยสวยเลยเห็นไหมสวยงามเลยนะมันจะมีตอกที่เครื่องยนต์เขียนว่าอะไร1เดือนไม่แน่ใจเดือน6หรือเดือน2น่าจะเดือน6นะปี18นะครับ สวยเลยเห็นไหม นี่ นะครับนะดูอีกฝั่งหนึ่ง ปั๊มโตโยต้าชัดเจนมากนะครับหัวน็อตสวยมากเห็นไหม อันนี้เป็นตัว L นะ ปั๊มลมสะอาดสวยงามเบรก ABS สวยงามนะครับ ดูแก้มขวาสวย <coughs> แก้มขวาสวยนะเสียง เนี่ยเสียงดีเสียงดีนะ สติกเกอร์เดิมๆนะเม็ดอาร์คอยู่เดิมๆอยู่เห็นไหมครบ หน้าเดิมๆนะครับผม สวยๆนะให้ดูนี่ก่อนมีสติกเกอร์ใสๆอยู่นะซ้ายขวาเลยพอเราเอานิ้วลูบไปเนี่ยมันจะรอยสะดุดสะดุดนิดนึง มีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อรองรับตัวแรงกระแทกกับฝากระโปรงหน้านะไม่ไอตัวลูกยางตัวนี้ไม่ให้สีกระแทกกับ ตัว ถังโดยตรงนะครับผมมาขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้านิดนึง ดู นะสวยปิ๊งเลย นะลองฟังเสียง เนี่ยเสียงบางๆเลยสีบางๆเนี่ยเสียงดีนะเดิมจริง นะสวยมากอันนี้ นะครับสวยเลยนะ ที่มีต้องเปลี่ยนก็คือตัว ยางตัวนี้ยางมันติดรถมาละเนี่ยมันเริ่มแตกละเห็นไหมยางปี18เนี่ย มันเป็นยางติดรถเลยต้องเปลี่ยนแล้วนะครับเนี่ย หน้ายางมันไปหมดแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วนะสะพานยางมันไม่มีละนะครับผมต้องเปลี่ยนแล้วนะ ไฟเลี้ยวติดนะพร้อมใช้งาน เราลองดูแก้ม ดูแก้มไหมสวยไหมเนี่ย หัวน็อตไม่ล้มเลยเห็นไหม ภายในก็เป็นเบาะผ้านะตัว E อย่างที่แซมเคยแจ้งก่อนหน้านี้ แผงข้างรวมไปถึงคอนโซลด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับเป็นสีเงินไม่ได้โครเมียมนะแต่ถ้าเป็นตัว J หรือ J Plus เนี่ยจะเป็นสี ดำด้านนะมาเก๊ะ สองตำแหน่งเหมือนเดิมนะมาตรฐานเลย นะครับ ลองดูซอกก่อน เนี่ยดู ซอกเสาบีฝั่งคนขับไอ้ฝั่งคนนั่งดูสวยนะเห็นไหม สวยงามมากนะ ดูเม็ดอาร์คโอ้โหเต็มๆนะสวยงามนะครับ ขออนุญาตดูสำเนาเล่มนิดนึง18นะครับ150แรงม้า 2,393 ก็หรือ 2,400 ซีซีนะครับกท4458นะครับคันนี้จะเป็นแบบไม่มีตัวหลังคาแครี่บอยนะครับเป็นทรง กระบะปกตินะ เนี่ยมันก็จะมีรอย ขูดขีดเนี่ยเล็กแค่นี้เองปั่นก็ออกนะดูข้างหลัง โอ้สวยจริงๆ เนี่ย ดูผ้าหลังคาเห็นไหม สวยนะอ่ะลองดึง เนี่ยเม็ดยังเต็มอยู่เลยเนี่ยโอ้ สวยเลยนะ แล้วก็วิธีดูอีกนิดนึงวิธีหนึ่งก็คือเราดูตรงกระบะเนี่ยมันจะมีเม็ดอาร์คอยู่ด้านเนี้ยเรานิ้วลูบๆไปเนี่ย เม็ดอาร์คอยู่แสดงว่าท้ายนี่เดิมๆนะไม่โดนมาแน่นอนนะ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยยังมีอยู่นะครับผม มาลองดู คัสซีรถเนี่ย อันนี้คือเป็นดินเฉยๆนะเห็นไหมแต่เอานิ้วลูบก็ออกละเป็นดินนะไม่ได้สนิมนะ เนี่ย ดู เนี่ยเป็นดินเฉยๆนะเห็นไหมสวยมาก ฮะ อ่ะเดี๋ยวลองดูช่วงล่างกันนิดนึง เห็นไหม ช่วงล่างโคตรสวยเลย เป็นแค่ ในส่วนของดินเฉยๆนะครับเห็นไหมเนี่ย สวยเลยนะ มาลองดูอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันนะ เห็นไหม ปิ๊งเลยนะ ตัว E นะครับอ่ะดูฝาท้ายกันหน่อย เนี่ย เดิมๆนี่เห็นไหมดูเม็ดอาร์คอยู่ เนี่ย mark โรงงานเห็นไหม mark โรงงานยังอยู่เลย 4L นะแล้วก็นี่ เม็ดอาร์ค อยู่ครบนะ มาอีกฝั่งหนึ่งเช่นกันเห็นไหมครบนะ 4R ชัดเจนนะ mark โรงงานเม็ดอาร์คอยู่ ท้ายก็เดิมหน้าก็เดิมสวยกว่านี้ก็ต้องป้ายแดงแล้วนะครับเนี่ย ไม่มีรอยชนใหญ่มีรอยขีดข่วนนะอย่างเนี้ยเห็นไหมมีรอยแค่นี้ เนี่ยขีดข่วนอันนี้ต้องทำสีละ กระบะหลังขวาต้องทำเก็บงานละนะครับผม ดูคัสซีนะโอ้สวยเลยเห็นไหมเนี่ย สวยนะเห็นไหม เนี่ยสวยงามเลยเดี๋ยวลองก้มดู คานหน้าหน่อย นี่นะครับไม่มีสนิมนะ ดูคานด้านหน้านะเห็นไหม ไม่มีสนิมนะ นี่ ดูท่อไอเสียหน่อยโอ้โห ใสๆเลยนะ สวยมากบอกเลย นี่นะ นี่ภายในนะ สวยงามนะ ลองดึงดูเนี่ยเม็ดยังอยู่ครบเลยเต็มๆอยู่เลยนะ ฮึบขออนุญาตปิดก่อน มา เรียบร้อย มา ซอกแก้มฝั่งคนขับบ้างเห็นไหม เนี่ยเราดูหัวน็อตก็ได้เนี่ย มันไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยล้มเลยเนี่ยข้างในเราดูข้างในด้วย เห็นไหมสติกเกอร์ ลมยางเห็นไหมมีรอยแกะรอยแงะ เนี่ยเช่นกันเนี่ยถ้ามันมีรอยชนหรือมีรอยไขเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีการแกะมาทำสีแล้วล่ะไม่มีเลยเห็นไหมหัวน็อตสวยมาดูน็อตแก้มด้วยเช่นกันเห็นไหม สวยนะ แผงข้างเดี๋ยวเก็บงานสปาให้นะ กระจกก็อัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า central lock นะครับผม เลขไมล์คันนี้ดูซะหน่อยสิ 72,839 นะเนี่ยอย่างที่แซมบอก เนี่ยลูกค้าซื้อไปปุ๊บก็ค่อยเข้าศูนย์นะ มันเข้าอีกทีก็ 77,217 นะ เดือน พฤศจิกายนเดือน 11 นะครับ อันนี้เดือน 9 ก็วิ่งได้อีกนะ รีโมท 1 ดอก รีโมท 2 ดอก กุญแจล็อกล้อไหล3 ดอก สวยๆ นะ มาลองดูพวงมาลัยก็หนังยังไม่แตกนะ สวยอยู่เลยนะครับผมเนี่ยสวยอยู่ อันนี้ก็คือปรับในเรื่องของเครื่องเสียงหน้าจอวิทยุนะครับนี่ลดเสียงเพิ่มเสียง ถ้าเกิดเชื่อมต่อบลูทูธก็รับสายวางสายที่หน้าจอได้เลยนะครับ ส่วนคันนี้ Display ย่อมาจาก Display นะครับ DISP ก็เป็นการปรับหน้าจอผู้ขับขี่เนี่ยปรับน้ำมันเหลือ 316 กิโลเมตรที่วิ่งได้นะ อันนี้เป็นอะไรอัตราความเร็วเฉลี่ย อันนี้เวลาที่ใช้งานไป เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เกียร์ธรรมดานะ 5 สปีดนะคันนี้ หน้าจอก็มาตรฐานเลย CD เสียบ USB นะครับผมกดได้อ่ะนี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะนี่อันนี้ก็ช่องใส่ของเพิ่มเติมช่องในส่วนของกล้องบันทึกหน้านะครับผมนี่ปรับโหมดได้นะ Eco Mode Power Mode นะครับ แล้วแต่สะดวกแบบไหนก็ปรับแบบนั้นนะครับผม
จะถามว่ามันจอดอยู่ไหน
โอเคนะครับก็
โอ้โห นี่กะจะลาก
ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผม 2.4e ปี 2018 เลขไมล์ 72,000 นะครับ ราคา 379,000 บาทนะ 379,000 บาท ปิ๊งแน่นอนรับรองคันนี้แซมคัดมาให้เลยนะ รับรองสวยนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอน รับรองตรงปกไม่จกตานะครับ สโลแกนแซมเหมือนเดิมครับ รถเดิมบอกเดิม รถโดนบอกเดิมนะครับผมไม่ต้องห่วง รถโดนแซมก็บอกว่าโดนแน่นอนนะครับแซมไม่ทำให้เสียเวลาคุณลูกค้าแน่นอนนะครับผมกท4458นะครับ ใครสนใจโทรมานะ 0863543692 นะครับ 0863543692 นะครับผม 379,000 บาทซื้อสดจบราคานี้เลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะ ไปแล้วนะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ